โดนัทสี่แยกของแฟนฉันราคา ยี่สิบ บาท โดนัทสี่แยกของเบรกแตกราคา ยี่สิบ บาทเท่ากัน ปริมาณ สี่ ชิ้นเท่ากัน มาดูความแตกต่างครับ ชิ้นนี้ของแฟนฉันนะครับ ส่วนชิ้นนี้ของเบรกแตกครับ ดูจากภายนอกนะครับ ของเบรกแตกเนี่ยชิ้นจะใหญ่กว่าของแฟนฉันครับ อันนี้ข้างหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ข้างๆครับ ส่วนน้ำตาลที่เคลือบมาเนี่ยโค้กรู้สึกว่าของเบรกแตกอ่ะเขาจะเคลือบมาเยอะกว่าของแฟนฉันนะครับ ส่วนลักษณะสีใกล้เคียงกัน มาลองชิมรสชาติครับ ชิมของแฟนฉันครับ ไปคำโตๆ อืมนุ่มเนียนละเอียดหวานไม่มากนะ หอมด้วยอร่อย เดี๋ยวชิมของเบรกแตกก่อนครับ เบรกแตกครับไปคำโตๆ อืมอันนี้ก็นุ่ม แต่รู้สึกว่าเขาจะมี texture ความแน่นมากกว่านิดนึงครับ หวานกว่าหน่อย หอมเหมือนกันอืมอันนี้ก็อร่อยนะโค้กว่าอร่อยทั้งคู่ โค้กสรุปเลยนะ เอาเรื่องแป้งก่อนนะครับ แป้งโค้กว่าจริงๆเขาอร่อยทั้งคู่ครับ ของแฟนฉันเนี่ยโค้กรู้สึกว่าของเขาจะนุ่ม ฟู เนียน แล้วก็รู้สึกเบาๆ ส่วนของโดนัทเบรกแตกเนี่ยเขาจะนุ่มฟูเหมือนกันครับ แต่เขายังพอมีเนื้อให้เคี้ยวหน่อยๆโค้กรู้สึกว่าเขาจะแน่นกว่านิดนึงครับ ส่วนความหอมโค้กว่าหอมพอกันทั้งคู่ครับเขาจะมีกลิ่นคล้ายๆ นมสด แล้วก็กลิ่นวานิลาอ่อนๆครับ ส่วนความหวานโค้กว่าโดนัทเบรกแตกเขาโรยน้ำตาลมาเยอะมากกว่าครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนๆชอบกินโดนัทสี่แยกไฟแดงของเจ้าไหนเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe โค้กด้วยนะครับ